สวัสดีนะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามรถสวยสวัสดีแฟนเพจเต็นท์จามรถสวยโปรยูสไบนะครับ YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือสองราคาถูก by จามรถสวยนะครับประชาสัมพันธ์ก่อนเต็นท์ของเราอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานีนะครับเรามีนโยบายรับจองออนไลน์แล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการปรึกษาเรื่องเอกสารไฟแนนซ์นะครับสามารถ add ไลน์ Official ของเรามาได้ @jmcar นะครับผมปลอดภัยตอบไวแน่นอนนะครับแอดมินดูแลทั้ง 3 ท่านเป็นผมพี่จมรและพี่จุ๋มนะครับผมและด้านข้างผมคันนี้คือสุดยอดรถกระบะที่จัดทรงแบบรถตรวจการได้สวยที่สุดนะครับสำหรับรถกระบะมีหลังคานะครับของปี 2021 เลยนะครับตัวรถเป็นสีเทาเข้มนะครับซึ่งเป็นสีที่หายากมากนะครับสีตัวนี้จะอยู่ในโมเดลปี 09 ปีเดียวที่เหลือ 1011 เนี่ยตัวโทนสีเนี่ยเขาจะอ่อนลงเรื่อยๆนะครับทีนี้การจัดทรงรถคันนี้นะครับจะมาในแบบเน้นใช้งานนะครับเน้นให้ความดุดันนะครับความสูงด้านหน้านะครับ1ฝ่ามือกับอีก2นิ้วนะก็เป็นทั้งหมด7นิ้วสอดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น5นิ้วมือสอดนะครับถามว่าถ้าดูจากกล้องดูจากรูปภาพนะครับอาจจะรู้สึกเหมือนว่า หลังต่ำกว่าหน้าหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลูกค้ามาดูรถจริงเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นเลย fitment เขาจะพอดีพอดีเลยนะครับให้อารมณ์บึกบึนให้อารมณ์รถใหญ่มากนะครับประกอบกับสีเข้มด้วยล้อก็เข้มด้วยนะครับทำให้รถคันนี้เหมือนรถตรวจการรถหน่วยรบพิเศษเลยนะครับผม พามาชม detail ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับคันนี้ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอกจากโรงงานและครอบโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับกระจังหน้าเป็นลายมาตรฐานของปี 09 อยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกลูกค้าก่อนว่ารถคันนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยเป็นสเปคปี 09 ทั้งหมดแต่ว่าลูกค้าซื้อเมื่อปี 08 นะครับ แจ้งก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะงงเอ๊ะทำไมตอนนำเสนอว่าเป็นปี 09 นะครับคือแพลตินัมเนี่ยในการไทม์ไลน์การวางจำหน่ายของ isuzu เขาเนี่ยคือจะอยู่ในโมเดลปี 09 ลูกค้าแค่ซื้อก่อนเฉยๆนะครับอาจจะซื้อแบบช่วงสิ้นปีช่วงมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยทำให้รถคันนี้เป็นรถปี 08 นะครับต้องแจ้งกันก่อนเคลียร์กันชัดเจนนะครับโอเคด้านข้างกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้จากโรงงานนะครับผมโลโก้ Hi-Lander บอกให้รู้ว่านี่คือยีราฟแคระสไตล์รถตรวจการนะครับสไตล์ของทางเต็นท์จมอรถสวยล้อเป็น TE 37 SUV หยอดแดงนะครับสีเทา gun metallic ซึ่งเป็นสีที่หายากมากนะครับตัวล้อและยางเราเบิกใหม่นะครับยางเป็นยางแก้ม 60 นะครับให้อารมณ์ดูบึกบึนเหมือนรถถังเลยนะครับผมบันไดข้างผมยังคงเอาไว้อีกเช่นเดิมนะครับให้ลูกค้าเลือกเอาเลยนะครับแต่ผมบอกลูกค้าเลยว่าสไตล์แบบนี้เนี่ยเหมาะที่จะมีบันไดข้างที่สุดเลยนะครับผมด้านหลังนะครับโดดเด่นด้วยหลังคา Carryboy G3 นะครับสภาพเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า 80% ละกันนะครับนอกจากมีหลังคาแล้วนะครับข้างในยังมีข้อของดีด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมยังไม่โชว์ ในส่วนของสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น D-Max Space Cab โลโก้ Highlander 2005 DDI Tech นะครับโลโก้ Platinum นะครับเอาเป็นว่าครบหมดเลยนะครับสำหรับ D-Max Cab สไตล์รถตรวจการคันนี้ครับและอันนี้คืออีก signature ของเรานะครับนอกจากตัวหลังคาสภาพจะดีแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผมยังมีเบาะญี่ปุ่นนะครับเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับใครมีลูกมีหลานต้องการเก็บของต้องการให้ลูกหลานมานั่งเล่นด้านหลังมาได้เลยนะครับรถคันนี้ด้านหลังขาดอย่างเดียวคือขาดแอร์นะครับแอร์ตอนหลังซึ่งลูกค้า ก็สามารถหาติดตั้งได้ตามร้านประดับยนต์ทั่วไปนะครับรถการันตีได้ไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอนนะครับในส่วนของโครงสร้างหมุดเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบรูกลมคมสวยนะครับใช้ร่างเดิมไม่มีผุเลยและหมุดเดิมโรงงานอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ครบเช่นกันตัวหลังคาสภาพดีมากรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับ D-Max Space Cab รถตรวจการคันนี้พามาชมในส่วนของโครงสร้างนะครับจริงๆลูกค้าเห็นจาก story อยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งใน story เราเนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะเห็นตั้งแต่โครงสร้างด้านในเลยนะครับเรารื้อมาทำการคาสปาให้ใหม่หมดแล้วก็ถ่ายโครงสร้างให้ดูด้วยนะครับแล้วคันนี้เม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับการันตีได้เลยว่าไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนักไม่เคยตัดต่อไม่เคยกระแทกด้านข้างนะครับรวมถึงซอกเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเช่นกันนะข้ามมาดูกันในส่วนของภายในของ D-Max Cab รถตรวจการคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเอกลักษณ์ของเขายังคงอยู่แบบเดิมทุกอย่างนะครับเอกลักษณ์ของรถปี 09 นะครับเราทำการคาสปาให้แล้ว 100% นะครับสวยสะอาดนะครับป้ายแดงอายแน่นอนนะครับและส่วนของเลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรรับประกันไมล์แท้รถคันนี้เป็นรถที่ใช้น้อยมากๆเลยนะครับภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกค้าเปิดประตูออกมาเนี่ยต้องตกใจแน่นอนเพราะว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับ D-Max คันนี้เครื่องยนต์คันนี้บอกเลย สวยจริงๆนะครับไม่เคยมีการ modify ใดๆทั้งสิ้นลูกค้ามีการเข้าศูนย์เช็คระยะตามปกตินะครับ รถใช้น้อยมากด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าลูกค้าใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับตัวรถทำการถ่ายของเหลวให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือของเหลวในจุดต่างๆนะครับบวกไปอีก 10,000 กิโลเมตรได้เลยแต่ในการใช้งานจริง 7-8,000 โลก็ควรจะถ่ายได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับผมและในส่วนของโครงสร้าง ไม่เคยชนใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับน็อตแก้มไม่เคยขยับคันหน้าเดิมเพจเดิมรีเวทเดิมทั้งหมดนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับเอาเป็นว่า perfect เลยละกันสำหรับ D-Max Cab สีหายากสไตล์รถตรวจการคันนี้นะครับผม บทสรุปของ D-Max Cab คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่ชอบสภาพนะครับสภาพคันนี้ผมตีให้เลย 90% นะครับส่วนรถเป็นสีเดิมนะครับเรามีการเก็บสีกันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่น่าจะเก็บสีกันชนหน้าแค่ชิ้นเดียวที่เหลือเรียกได้ว่า perfect หมดทุกอย่างนะครับรถไมล์น้อยนะครับการแต่งรถสไตล์รถตรวจการรถแบบรถถังใหญ่ๆผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องถนนความหายากของสีเทาแพลตินัมสีเทาแพลตินัมเนี่ยเป็นสีเทาเบอร์ที่เข้มที่สุดของโมเดล isuzu โฉมข้าวหลามตัดนะครับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์นี้ชอบมีหลังคาชอบมีเบาะนั่งด้านหลังนะครับเพิ่มพื้นที่การใช้สอยขับคนเดียวก็ได้ไปเป็นครอบครัวก็ดีเก็บของก็ได้เยอะนะครับเอาเป็นว่า perfect ขนาดนี้นะครับสนนราคาจำหน่ายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับสำหรับรถที่พร้อมใช้งานเลยนะครับขับออกไปเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวผ่อนยาวสุด 7 ปีก็อยู่ประมาณสักเลข7นะครับ6 ปีก็อยู่สัก 7 กลางๆปลายๆนะครับประมาณนี้6 ปีก็อยู่5 ปีขออภัย5 ปีก็อยู่สักเลข8นะครับค่างวดบวกลบยังไงเนี่ยอยู่ที่ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างลูกค้ากับทางไฟแนนซ์นะครับ และในส่วนของเงินดาวน์ลูกค้าเครดิตดีนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 20,000 บาทประวัติใสนะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 40,000 บาท บวกหรือลบยังไงเนี่ยอยู่ที่เครดิตเอกสารรายได้นะครับอายุงานและอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับซึ่งตรงนี้สามารถปรึกษาเราได้นะครับที่ Line @official account @jmcar นะครับเราให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับการที่เราจะเช็คข้อมูลลูกค้าได้ 100% ลูกค้าก็ต้องมาเซ็นไฟแนนซ์กับทางเต็นท์จามรรถสวยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้3เบอร์นะครับเบอร์บนสุดเบอร์พี่จุ๋มเบอร์กลางเบอร์ผมแล้วก็เบอร์ล่างสุดเบอร์พี่จามรนะครับสะดวกโทรหาท่านใดโทรหาท่านนั้นได้เลยลูกค้าท่านใดต้องการซื้อสดนะครับอยากวิดีโอคอลดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับทั้ง3เบอร์ลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องเอกสารทางไฟแนนซ์ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการตัดสินใจก็ add ไลน์ Official Account นะครับ @jmcar มี at ด้วยนะครับส่งเอกสารทาง LINE Official ได้นะครับปลอดภัยแน่นอนปิดคลิปวันนี้นะครับผมขออนุญาตปิดคลิปในมุมที่ผมคิดว่าสวยที่สุดสำหรับ D-Max เก่านะครับ D-Max เก่านะครับต่อให้เก่ายังไงแต่งยังไงก็สวยเสมอนะครับโอเคฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางของทางเต็นท์จามรรถสวยไว้ด้วยนะครับและฝาก add ไลน์ @official account @jmcar นะครับมี at ด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารสำคัญขอคำปรึกษาเรื่องเอกสารต่างๆได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมจามรรถสวยนะครับผมนะพอดีวันนี้ก็มาตามหารถสวยๆอีกเช่นเดิมนะครับผมนะก็วันนี้มาเมืองสุพรรณนะครับ มาลองดูกันว่าได้รถสวยๆงามๆแค่ไหนนะครับนี่เจ้า Isuzu D-Max เช่นกันนะครับแล้วก็คือนัดกันลูกค้าไว้ที่กรมขนส่งสุพรรณบุรี เราก็ตกลงทำการซื้อขายเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ทำการโอนเลยนะครับ
โอเคเรารับช่วงต่อมาจากพี่จามรนะครับจริงๆอ่ะรถคันนี้เราโอนที่สุพรรณแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไป เป็นพี่จามรเป็นคนไปโอนนะครับทีนี้ พอโอนที่สุพรรณปุ๊บเราก็จะมาย้ายเข้ากรุงเทพอีกทีนึงนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมกลัวโควิดนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้คือผมพยายามจะหลีกเลี่ยง ที่ที่แบบ คนเยอะๆเนาะเพราะว่าถ้าเข้าจตุจักรอะครับทั้งคนเยอะทั้งหลายๆอย่างนะครับก็ลูกค้าก็สบายใจได้ยังไงเนี่ยเราก็เอาเข้าจตุจักรอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราเอาเข้าไปตรวจอย่างเดียวแล้วส่วนของการยื่นเรื่องยื่นอะไรเนี่ยจะเป็นจ้างเขาไปนะครับก็รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเป็นรถมือเดียว นะ signature ของคันนี้คือมีหลังคานะครับและที่ขาดไม่ได้เลยรถคันนี้ เป็นรถสายจอดที่แท้จริงเลยเพราะอะไรเพราะว่าท่านเจ้าของนะครับต้องขออภัยอย่างสูงท่านเจ้าของรถเสียชีวิตนะครับ เจ้าของรถเสียชีวิตทีนี้พอเจ้าของรถเสียชีวิตเนี่ยปุ๊บ รถคันนี้ก็ถูกโอนมรดกมาเป็นภรรยาแล้วก็ จอดอย่างเดียวเลยเนื่องจากว่าคุณภรรยาไม่สะดวกในการจะใช้รถคันนี้นะครับก็เราไม่ดราม่านะครับเพราะยังไงเนี่ยถ้าลูกค้ามาดูหลังเล่มนะครับมันก็จะเขียนไว้เลยว่า ผู้จัดการมรดกตึ๊ดๆๆๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องโกหกเรื่องแบบนี้อยู่แล้วทีนี้ข้อดีของรถคันนี้คือมันได้ไมล์น้อยได้ความสดนะครับได้สีเข้ม สีหายากสีนอกกระแสมีหลังคานะครับมีเบาะญี่ปุ่นภายในสะอาดเจ้าของมือเดียวแถมเจ้าของยังเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราได้รถมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเราก็โอนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้รถที่ไมล์น้อยๆที่เป็นสายจอดแบบ จอดจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ service ใหม่ทั้งหมดเลยเต็มระบบนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยจอดแบบไม่ได้ใช้งานเลยเนาะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชม detail ด้านนอกกันก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมด้านนอกผมพามาดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์ 130,000 โลนะครับสำหรับรถปี 09ภายในก็สะอาดแหละเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่ภายในสะอาดแต่เดี๋ยวเราทำการทำ car spa ให้ อีกทีนึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ความพิเศษของรถคันนี้คือมันเป็นสีเทา เทาปี 09 ซึ่งเป็นสีเทาที่เข้มที่สุดของ โมเดล Isuzu นะครับนี่จะเป็นเทาเทาเข้ม ซึ่งหายากมากนะครับผมชอบสีนี้มากผมบอกตรง ภายนอกก็ไม่มีตำหนิเลยนะครับหลังคาสวยด้วยคันนี้ แล้วก็ มีเบาะญี่ปุ่นมา <laughs> อันนี้คือที่ผมชอบมากเลย นะครับมีเบาะญี่ปุ่นมาหลังคาแคลิบอยยังใหม่อยู่เลยนะฮะ เพราะว่ารถเขาไม่ได้ใช้งานเลยอะครับรถสายจอดแต่ว่ารถที่สายจอดก็จะมีข้อเสียอย่างนี้นะฮะ คือพวกยางต่างๆมันก็จะเปื่อยตามอายุของมันนะครับ ภายนอกอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนินะจุดอ่อนของ Isuzu เนี่ยครับ เป็นทุกคันเลยผมไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็แบบ รอยที่เขาเปิดประตูมาโดนไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าแล้วก็ ที่จะเป็นปัญหาแน่ๆเลยคือพวกนี้ อันนี้คือยางไม้นะครับยางไม้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาออกนะถ้าเอาออกนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ คือฝากระโปรงนะมันจะเหมือนสีด้านเลยครับ เพราะว่ายางไม้มันจะมากัดนะครับขัดก็ขัดไม่ออกชิ้นนี้อาจจะต้อง ยอมทำสีนะครับไม่รู้จะหามุมไหนให้เห็นดีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าลูกค้ามาดูก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราจะแก้ไขยังไง อ่ะประตูฝั่งนี้มันจะเป็นรอยแบบรอยลักยิ้มบุบๆอะครับนี่เห็นไหม ซึ่งเกิดจากการที่เขาเปิดประตูมากระแทกนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะครับรถคันนี้สวยปิ๊งเลย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปชม detail ฝากระโปรง อ่ะเราข้ามมาดูฝากระโปรงนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับสวยหมดนะนี่สวยหมดนะครับฝากระโปรงก็ไม่ขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะฮะทีนี้เครื่องก็เดิมๆตามสไตล์รถไม่ได้ใช้งานแต่ว่าถ้ารถประมาณนี้ผมขออนุญาตรื้อแกะออกมาหมดเลยนะครับเพราะว่า รถจอดนานเกินไปนะครับเราต้องตรวจเช็คว่าจุดไหนที่มันมีข้อบกพร่องบ้าง ฝั่งนี้ก็สวยเดิมหมดนะครับ เนี่ยใหม่ขนาดไหนไอสติกเกอร์เนี้ยครับยังไม่หลุดเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ใหม่มากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับข้างหน้าก็จะมีริ้วรอยแบบเนี้ย รอยโดนกรีดหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะ ดีไซน์ออกมาแบบไหนดีนะครับสำหรับ สีเทาเข้มคันนี้สายจอดนะครับ จอดนานขนาดไหนอ่ะโอ้ คราบน้ำเกาะเต็มกระจกหมดเลยอะครับ จริงๆรถไม่ได้จอดตากแดดด้วยนะครับเพียงแต่ว่า เวลาฝนตกมันสาดมาโดนรถอะนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็รื้อเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราพามาชมโครงสร้างก่อนจริงๆรถคันนี้สะอาดมากเลยนะครับ พอดีเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับเสา C นะครับนี่เสา C สวยหมดนะครับนี่นะครับ มืดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ารถของเขาเป็นสีเข้มนะครับ แล้วก็เสา A ไม่มีความแน่นอนนะครับ คมหมดนะครับนี่นะครับ แนวหลังคานะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูเสา C อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ สวยหมดนะครับไม่มีกระแทกแน่นอนนะครับ แล้วก็ เสา A เสา A นะครับ ก็โดยรวมรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สะอาดคันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้รถด้วย แล้วก็ เขาเป็นผู้ใหญ่นะครับ ไม่ได้มีเด็ก ไม่ได้มีเด็กนั่งรถโดยสารมาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีคราบขนมไม่มีอะไรมีแค่ฝุ่นตามการใช้งานนะครับ ในส่วนของ แคลรี่บอยก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ คือเขาดูแลดีอ่ะคือข้างหลังก็แทบไม่ได้แบบไม่ได้นั่งเลยนะครับอ๋อผมใช้ศัพท์เพราะว่าไม่ได้นั่งเพราะว่าของเขาอ่ะมีเบาะญี่ปุ่นอยู่เบาะก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ มีเบาะญี่ปุ่นมีเคาน์เตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วคันนี้น่าจะเสร็จไวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะล้างห้องเครื่องกันแบบ the fast เลยเนื่องจากว่าห้องเครื่องเขาสะอาดอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรื้อมาล้างอะไรมาก แต่นี่จะถ่ายให้ดูก่อนพลาสติก ตั้งแต่ป้ายแดง เดี๋ยวพอล้างห้องเครื่องไอ้ตัวเนี้ยมันจะลอกหายไปนะครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ ว่ามันใหม่จริงๆนะครับสำหรับ D-Max Cab คันนี้ไม่ค่อยเจอ D-Max Cab ใหม่ๆนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นรถใช้งานรถอะไรนะครับ คันนี้ก็เป็นรถแบบรถ spare car นะครับ คือรถสำรองเนาะ โอเคครับ